สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับ TACastGameZ นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าไมค์ใน Action นะครับ เป็นโปรแกรมที่อัดคลิปได้ดีมากนะครับ และไฟล์มันจะใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นเอาเอาไปแปลงไฟล์ด้วยนะครับ ถ้าจะอัปโหลดลง YouTube นะครับ โอเคเราจะมาสอนปรับไมค์กันเลยนะฮะ นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ เปิดเลขสองตัวนี้นะครับ ติ๊กสองตัวนี้ ปรับอันนี้เป็น always record นะครับ ส่วนตรงนี้มาเป็นเอ่อ always record แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลบไฟล์นี้แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้นะฮะ ลบไฟล์ในตั้งค่าตรงนี้แล้วมาที่ไมค์ตรงนี้นะ อันนี้คืออะไรอะเสียงของเกมนะฮะนี่คือเสียงของเรานะอ่ะเอาเสียงของเรามากกว่าเสียงเกมก็ได้นะครับเนี่ยผมจะปรับเป็นประมาณนี้เสียงเกมสามสิบเสียงตัวเราเจ็ดสิบเสียงตัวเราจะดังกว่าเสียงเกมนะถ้าปรับเป็นห้าสิบก็เสียงจะไปได้ด้วยกันนะครับผมเลขตรงนี้ปรับเป็น System System Default นะ System Default ตรงนี้ก็ System Default นะดีไม่ต้องไปปรับมันนะฮะนี่ห้าสิบนะ ต่อมาก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะนะครับผมคนก็เสียบไมค์เสียบหูฟังแค่นี้ก็มาตั้งค่าตรงนี้แล้วก็ได้แล้วนะครับเอามาติ๊กสองตัวนี้ปรับเป็น always เอาเอาเออ always record แล้วก็ตรงนี้ติ๊กนี้ always always record นะฮะ มาตรงนี้ตั้งค่านะจะมาตรงเสียงนี้นะ ก็ system default system default system default ปรับเป็นห้าสิบปรับเป็นอะไรก็ได้ถ้าเอาเสียงเกมเออเสียงเรามากกว่าเสียงเกมก็ปรับตามนี้นะครับ โอเคนะผมสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ